สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่วันนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสบายดีกันทุกๆท่านนะคะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์น่ารักกันมากๆนะคะวันนี้เหมือนเช่นเคยเจขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เป็นตัวแทนจับไพ่ให้คุณคุณเป็นพลังงานโดยรวมนะคะเนาะอาจจะไม่ตรงกับท่านใดหรืออาจจะตรงกับท่านใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม มาดูกัน ขอบคุณจากใจจริงนะคะเนาะขอบคุณ มาดูกัน คุณมีความแบบสนใจ มีแรงบันดาลใจทำอะไรได้หลายสิ่งหลายๆอย่างนะคะเนาะ สนใจจุดที่แบบคุณทำอยู่หมายเลขสิบสี่ เดท คุณจะจบ เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเนี่ยค่ะ แล้วก็มาขยายด้วยหนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเช่นการเรียนการสอบการทำงานเจรจาสำเร็จความรักลงตัว อ่าเก่งเรื่องงานมีโอกาสมั่นคงไปไกลถึงต่างประเทศ มีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณประมาณนั้นแหละค่ะคุณจะได้จบ หลายๆสิ่งมาจากความรักก็ได้คุณกำลัง in love อยู่หรือเปล่าคะความรักที่แบบเข้าใจซึ่งกันและกันเขารักเราเรารักเขาแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่คอยปกปักรักษาคอย take care ดูแลคุณอยู่ อ่า อันไหนที่แบบ ใครที่ทำอะไรลับๆล่อๆกับคุณเขาก็จะเลิก ตอแยคุณ เขาอาจจะมองคุณแบบ การที่แบบคุณเป็นเป้าสายตาใครสักคน เขาอาจจะแบบคลั่งไคล้ในตัวตนของคุณ เขามองแล้วก็ยิ้มนะคะเนาะเขามองเห็นคุณแบบมีความเก่งความสามารถคุณมีพรสวรรค์ทั้งสี่ด้าน มีครบทุกธาตุเลยนะคะมีทั้งถ้วยมีทั้งคทามีทั้งเหรียญมีทั้งแบบว่า ไม้เท้าการเริ่มต้นสิ่งความรักถ้าใครมีความรักอยู่แล้วนะคะ คุณช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์มากแล้วระวังคู่ครองของคุณจะเกิดอาการหึงหวงนะคะคนไหนที่แบบว่า ตรงกับหัวข้อนะคะใครที่อยากกลัวเสียคุณไปนะคะเพราะคุณกับเขามีเสน่ห์แบบ โดดเด่นมากคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่จากที่แบบ มีใครสักคนจะได้แบบเริ่มต้นเนี่ยความรักคือความรักลงตัวอาจจะเจอใครสักคนแบบพร้อมที่จะพุ่งชนพุ่งจีบคุณทีเดียวประมาณนั้นแหละค่ะ คุณมีเสน่ห์ คำพูดคำจาของคุณมีเสน่ห์ อืม โดดเด่น คุณได้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรเยอะแยะมากมาย เจขอขยาย เด็ดๆ เนี่ยค่ะ คุณมีทางเลือกด้านความรัก ความรักโดดเด่น อืม เอาเป็นว่ามีใครสักคนแอบสืบแอบส่องแบบคุณเงียบๆ อยากจะ อ่า ให้คุณได้งานประมาณเขารักคุณนะคะเนี่ย หนึ่งไม้เท้าหนึ่งถ้วยออกมา คุณขาพลังงานของคุณ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่จริงๆ การเริ่มต้นแบบรางวัลของคุณแบบรางวัลภาคเพียรพยายามของคุณ พบความสำเร็จไม่ว่าคุณงานอะไรที่แบบคุณทำได้หลายๆอย่าง เขาทึ่งในความเก่งความสามารถของคุณนะคะ คนที่แอบมองคุณเนี่ย แล้วก็ยิ้ม แล้วก็รักคุณ รักเมตตาคุณ ความรักโดดเด่นอย่างที่ว่านะคะ คุณจะจบ อันไหนที่ไม่ใช่ คุณพร้อมที่จะจบมุกออน คุณจะเริ่มต้นใหม่ให้โอกาสกับคนใหม่ๆ คุณจะก็จะมีความรักลงตัว พร้อมที่แบบ ทุ่มเทให้กันและกันประมาณนั้นล่ะค่ะ ชีวิตของคุณจะมีความรักโดดเด่น คุณแบบเป็นคนที่แบบช่างฝันในด้านความรัก ความรักจะลงตัว คนไหนที่แบบมีคนคบหาดูใจกัน คุณก็แบบจะรักกันเข้าใจกันดี ยิ่งยิ่งขึ้นไป เขารักเรา เรารักเขากำลัง in love อยู่ เพราะธรรมะจัดสรร สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรร แต่พยายามประคับประคอง ความรักของคุณให้มั่นคงนะคะ เพราะว่ามีใครแอบส่องคุณอยู่ อยากจะเข้าถึงคุณ อยากจะมาแทรกระหว่างคุณ แต่ขอให้คุณมั่นคง ถ้าคุณกับเขามีกันอยู่แล้วนะคะ รักกันมั่นคง ก็ไม่มีอะไรใครมาแทรกคุณได้ประมาณนะคะ คุณจะจบวิบากกรรมจบ บางคนก็แบบไม่ ไม่ได้แบบว่า จบสิ่งเดิมๆเก่าๆ ประมาณนั้นแหละค่ะ ด้านความรักโดดเด่น การเริ่มต้น เขาจะมีใครสักคนอยากจะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณ หรือคุณจะได้เซอร์ไพรส์เขา คุณบางคนเนี่ยจะได้แต่งงานหรือมีน้องกำลังตั้งครรภ์อยู่หรือเปล่าหรือ เนี่ยค่ะ สองถ้วยคือความรักที่แบบ เข้าใจซึ่งกันและกันประมาณนั้นค่ะ มีความจริงใจให้กัน อืม มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนในคู่ของคุณ มีมิตรแท้เจอเนื้อคู่ คนโสดคุณจะได้เจอเนื้อคู่คุณ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็นั่นแหละค่ะ คู่แท้ของคุณ มิตรแท้ของคุณ คนไหนที่โสดอย่างที่ว่านะคะ เขาพร้อมที่จะพุ่งชนพุ่งจีบคุณเลยทีเดียว เอ่อ พร้อมจะให้แบบว่า เอ่อ เขาเห็นคุณค่าคุณ เขาจะยกย่องคุณ ให้เกียรติคุณประมาณนั้นแหละค่ะ เนี่ย มีใครสักคนแอบส่องคุณ อืม เนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะแบบ เลือกเหมือนกันว่าค่อนข้างจะมีกำแพงพอมาเจอคุณอาจจะแบบรักแบบล้นใจ หนึ่งไม้เท้าหนึ่งถ้วยการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นชัวร์กับคุณจบอะไรที่ไม่ใช่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะผลักดันคนที่ไม่ใช่ที่แบบคนที่ toxic ในชีวิตของคุณจะออกไปคุณจะได้เริ่มต้นมีชีวิตที่ดีมีความสุขที่ดี ถ้าคุณเปิดใจประมาณนั้นล่ะค่ะสิ่งดีๆรอคุณอยู่ คุณ คุณหันมารักตนเองเห็นคุณค่าตนเองนั่นแหละค่ะสิ่งที่คุณรักตนเองรักครอบครัวให้เวลากับตนเองให้เวลากับครอบครัวนั่นแหละค่ะสิ่งที่สำคัญแล้วคุณจะมีกฎแรงดึงดูด คนดีๆเข้ามาหาคุณประมาณนั้นแหละค่ะถึงขั้นลงเอยแบบอยู่กินด้วยกัน คุณเหมือนกับ <coughs> ถ้าใครเป็นนักพยากรณ์จะแม่นจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คำคำพูดคำจาของคุณมีเสน่ห์นะคะเนาะช่วงนี้นะคะ The Magician ออกมาคุณมี เป็นเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะเนาะทุกอย่างทุกด้านจริงๆ ความเก่งและดึงดูดคู่แท้ของคุณมาการเริ่มต้น ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นน่ะศึกษาหาความรู้แบบไหนยังไงคุณก็พบความสำเร็จ คุณจะได้แบบ โชคลาภการเริ่มต้นสิ่งดีๆประมาณนั้นแหละค่ะไพ่คล้องจองกันมาก นี่แหละค่ะคล้องจองแล้วก็ แล้วเกเกตั้งหัวข้อไว้ว่าใครกันที่เสีย กลัวสูญเสียคุณไปประมาณนั้นแหละค่ะคุณจะมีทางเลือกมา หลากหลายทางเนี่ยค่ะคุณมุกออนได้แล้วคุณ ถ้าคนไหนที่ toxic ในชีวิตของคุณทำให้คุณแบบชีวิตแบบ คุณจะตื่นรู้คุณจะเข้าใจว่าคุณจะให้อภัยเขาเหล่านั้นแต่คุณพยายามจะถอยห่างคุณอยากมีความสุขเอาเวลามาอยู่กับตนเองกับทำงานให้เต็มที่ ไม่เอาไม่ใช่เอาเวลาไปแบบ วุ่นวายเรื่อง ชาวบ้านเขาประมาณนั้นแหละค่ะคุณเป็นคนแบบ มีเสน่ห์มีแต่คนอยากขอความช่วยเหลือกับคุณนะคะช่วยได้เท่าที่ช่วยช่วย อย่าให้ตนเองเดือดร้อนนะคะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะยิ่งแบบคุณมีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดมีแต่คนอยากเข้าหาคุณประมาณนั้นแหละค่ะ อืมการเริ่มต้นใหม่เนี่ยคล้องจองกันเดทแล้วก็หนึ่งไม้เท้ามาขยายไม้เท้าคือ สุดยอดแล้วความรักเนี่ยค่ะคุณจะได้เจอคู่แท้ของคุณคนไหนที่มี คนคบอยู่แล้วก็รักใคร่ปองดองกันแบบมั่นคงไม่มีสั่นคลอนเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรคุณมีเซนส์มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ เสน่ห์แรง คำพูดคำจาของคุณแบบผู้คนจะเชื่อฟังแล้วก็เป็นคนที่แบบเหมือนกับมีเวทมนต์นะคะเพราะว่าตัวตนของคุณพื้นฐานของคุณเป็นคนแบบ อยากจะมี เอ่อ ทุกๆคนนะคะ อยากจะเริ่มต้นชีวิต ใหม่ เริ่มต้นแบบอะไรที่แบบ อยากจะให้ของขวัญตนเองนะคะ ของขวัญมาถึงคุณแล้วนะคะ สิ่งที่คุณร้องขอปรารถนา นั่นแหละค่ะ คุณจะได้อย่างที่คุณต้องการ ความรักโดดเด่น อืม จะมีคนเข้ามา คนโสดจะมีคนเข้ามาให้เลือกหลากหลาย เพราะหลงเสน่ห์คุณ เสน่ห์แรงค่ะ เอาอย่างนี้ ดความรักโดดเด่น คนไหนที่ไม่ใช่เขาจะออกจากไปจากชีวิตคุณ เพราะว่าเดทคือมาขยายด้วยเจ็ดถ้วย คือบ่งบอกคือ คุณจะมีทางเลือกในด้านความรัก การเรียนการสอบเอกสารสัญญาการเดินทาง ก็พบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะเนี่ย อืม ไม่ต้องพูดมากกันนะคะเนาะ เพราะว่าปวด คอ <laughs> พูดเล่นค่ะ มาดูกันที่ว่าใครที่แบบ เสียดายคุณ กลัวสูญเสียคุณไปมาดูกัน เพราะคุณมีเสน่ห์มาก ใครกันที่แบบ เสียดายคุณ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักของเก๋ใคร ที่เสียดายคุณตอนนี้ไม่อยากจะสูญเสียคุณไป ใครกันที่กลัวสูญเสียคุณไป เอาเป็น เป็นแบบนี้ก็แล้วกันนะ ใครที่กลัวสูญเสียคุณไป เขาเป็นใคร ใครที่กลัวสูญเสียคุณ เขาเป็นใคร โอ้โห กลัวไม่กลัวก็ดูเอาเองนะคะ ถ้าการ take action ของเขาการมุ่งหน้ามุ่งตา เล็งเป้ามาถึงคุณ กลัวสูญเสียคุณไปจริงๆ ธาตุไฟเมฆสิงห์ธนู เขาจะ take action พร้อมที่จะพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณ พร้อมที่แบบว่า พุ่งชนพุ่งจีบทีเดียว เขาจะเอาชนะ จะ เขาได้ชนะใจตนเองแล้วนะคะ เขาจะเอาชนะคู่แข่งของเขา เป็นอัศวินแบบ เป็นความแบบ เอ่อ อารมณ์แบบ อยากได้อะไรก็ต้องได้ประมาณนั้น เป็นอัศวินการเดินทางกำลังมาถึงคุณ เขาอยากจะพัฒนาในความสัมพันธ์นี้ อยากจะพุ่งชนพุ่งจีบคุณ เขาเป็นคนที่แบบฉลาดหลักแหลมกระตือรือร้น คุณแบบ ยังไงเขาก็ไม่ยอม ปล่อยให้คุณหลุดมือ เขาจะ เขากำลังเดินทางมา หรือการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ เพื่อพัฒนา ตนเองไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ประมาณนั้นแหละค่ะ กำลัง อยากจะแบบ อืม ลงเอยกับคุณมากนะคะเนาะ กำลังมุ่งหน้ามุ่งตามมาหาคุณนะคะคุณคะ เอาเป็นว่า เขาแอบส่องคุณมากส่องแล้วก็ยิ้มนะคะเนาะ การเริ่มต้นใหม่ คุณอะไรที่ไม่ใช่คุณก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะเหวี่ยง คนดีๆเข้ามาถึงคุณ มีเพียบพร้อม คุณคู่ควรที่จะได้รัก ได้ความรักที่ดีที่เหมาะสมกับคุณ เพราะว่าคุณมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษารักคุณ คุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อืม คุณเป็นคนดีคนหนึ่งนั่นแหละค่ะ มา ใครกันที่กลัวเสียคุณไปอ่ะ กระเด็นกระดอนมาดูพร้อมๆกัน อือหือ โอเค เขาคนนี้เขาจะรักคุณ รักแบบไร้เงื่อนไขจริงๆ รักแบบบริสุทธิ์ อืม เป็นผู้หญิงที่ เป็นแม่สีเรือนรักครอบครัว ความรักครั้งนี้แบบคุณเชื่อใจเขาได้ เขาจะพิสูจน์ให้คุณเห็นหลากหลายทางทุกหลายๆช่องทางประมาณนั้นค่ะ ไม่โป๊หรอกนะคะเนาะ มาดูกันต่อ โอ้โห คุณขา เอาเป็นว่า ไพ่ดูเดือดมากวันนี้นะคะ คนที่ กลัวสูญเสียคุณไปนะคะ อารมณ์ของเขาช่วงนี้แบบ มีไฟมากนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็เป็นความรักที่บริสุทธิ์ เขาให้คุณจริงๆ แบบว่า ธาตุน้ำพิจิกมีนกรกฎนะคะ เป็นแปดไม้เท้ามี เอ่อ คุณจะได้แบบ เขาจะย้ายมาอยู่ที่ ใกล้คุณก็ได้ เขาอาจจะโยกย้ายที่ทำงานมาหาคุณ เขาอาจจะหรือเขาอาจจะแบบ อืม ทำงานได้หลายอย่างหลายด้านประมาณนั้นค่ะ งานของเขาเกี่ยวข้องกับการเดินทางต่างประเทศ ต่างชาติประ ประมาณนั้นแหละค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณอยู่ต่างประเทศอยู่แล้วนะคะ คุณจะได้แบบ เขาคนนี้จะ take action เข้ามา เขากำลังวางแผน การแบบย้ายมาอยู่แบบ อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข เอาเป็นว่าคุณอยู่ที่ไหนจุดไหนไม่ว่าคุณอยู่ยังไงทำอะไรคุณหนีเขาคนนี้ไม่พ้นหรอกค่ะ เพราะเขา ได้ตัดสินใจแล้วนะคะ เขาไม่ยอม move on ไปจากคุณแน่ๆ ถึงคุณจะจะอยู่ที่ไหนซีกไหนของโลก เขาจะพยายามจะ ปรับเปลี่ยนโยกย้ายที่ทำงานของเขาเพื่อที่จะให้มาอยู่ใกล้พื้นที่กับคุณ ประมาณนั้นแหละค่ะ การขยับขยายเติบโตของเขานะคะ มีเหตุและมีผลเรื่องดีๆ จะเกิดขึ้นกับคุณ เขาอาจจะให้งานคุณแบบฟุกๆ แบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัว หรืออาจจะแบบเดินทางมาขอคุณเป็นแฟน ขอคุณแบบ อ่า เป็นแฟนแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัว ความสำเร็จเกิดขึ้นแบบรวดเร็ว มั่นคงกับคุณนะคะเนี่ย อือหือ โอเค ถ้าคุณกับเขาแตกต่างกันไม่ว่า ประเทศไหนๆอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะคุณขา คุณกับเขา เขาคนนี้จะแตกต่าง สีผิวกันกับคุณ เป็นคนที่แบบธาตุไฟเนี่ยจะรุนแรงมากนะคะ เป็นคนที่แบบ อืม มีความเก่ง มีความสามารถใน ในงานของเขาประมาณนั้นแหละค่ะ มีเพียบพร้อมในการงานของเขา เออ เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะเนาะ มาดูกันเขาเป็นใครอีก โอ้โห ถ้าคุณแบบเขาคนนี้กำลังนั่งคิดถึงคุณ รอวันเวลาที่จะได้เจอกันกับคุณจริงๆ เขาจะหาโอกาส โยกย้ายงานของเขาเพื่อที่มาอยู่ใกล้ๆชิดกับคุณประมาณนั้นล่ะค่ะ เจ็ดเหรียญธาตุดินพฤษภกันมาก่อน ความนิ่งของเขา เขาอาจจะแบบคนโสดจะมีใครสักคนมาขอเป็นแฟนของคุณ คบหาดูใจกันกันแบบมากระทันหันแบบไม่ทันตั้งใจรอ ไม่ทันตั้งตัวรอคอยรอโอกาสอยู่ที่จะได้เจอคุณ ถ้าสมมุติว่าคุณคบหาดูใจกันยังไม่ได้อยู่ด้วยกัน ขอให้คุณรู้ว่า เอ่อ คุณเหมือนกับมีเสน่ห์ดึงดูด มีเวทมนต์ดึงดูดเขา เขาแบบ อืม เพียงแค่คิด เอ่อ คุณหลุดมือไป หัวใจเขาแทบทลาย ละลาย คุณดูคุณสังเกต เก๋มองว่าคุณก็มีความรักกำลัง in love รักที่เข้าใจกัน รักที่บริสุทธิ์ คุณกับเขาจะมั่นคงต่อกัน เป็นความรักที่รักแท้ รักบริสุทธิ์ ซื่อสัตย์ต่อกันเนี่ยค่ะ ถ้าใครปลูกต้นรักต้นนี้มาสักพัก ขอให้คุณรู้ว่าต้นรักต้นนี้เขารอคอยวันที่จะได้เข้ามาเจอคุณอยู่นะคะ เขากลัว เขาเสียดาย กลัวคุณหลุดมือ กลัวเสียคุณไปนะคะ ตรงกับหัวข้อจริงๆวันนี้เป๊ะเลย อืม ถ้าคุณปลูกต้นรักต้นนี้ รดน้ำพรวนดินมาสักพัก คุณกับเขาแบบซื่อสัตย์จงรักภักดีกับคุณ ถึงมีใครสักคนแอบปลื้มแอบ เอ่อ ช่วยเหลือคุณทั้งสองคนเชียร์คุณทั้งสองคนให้รักกัน แต่มีใครบางคนเขาอาจจะมองคุณแบบว่ามองคุณและเขาแบบ อยากให้ลงเอยกัน <coughs> กลับเข้าไป อืม สี่เหรียญ ทั้งรักทั้งหึงทั้งห่วงของของเขานะคะเนาะ อย่างที่ว่านะคะ take action แล้วก็ไม่ยอมปล่อยวาง แล้วก็กลัวเสียคุณไปจริงๆวันนี้ หึงหนักหวงหนัก เป็นคนที่แบบ ถ้าเขา ถ้าคุณได้เป็นแฟนของเขานะคะ เขาไม่ยอมปล่อย เขาค่อนข้างจะมุทะลุ แต่รักจริง อ่ะ รักจริงหวังแต่ง มาดูไป ไปสองใบนี้หล่น อ่ะ The Star โอเค คุณเป็นความหวังความอันสดใสของเขา คุณกับเขาอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังในแวดวงสังคมเขา เขา คุณมีแรงบันดาลใจให้กับเขานะคะ โอ้โห หล่นออกมาคุณขา The Empress The Empress ของเขา โอ้โห คุณเลิศน่ะ เขาได้เลือกคุณแล้วนะคะ คุณ คุณขา คุณ คุณมีเพียบพร้อม คุณจะได้เป็น The Empress แบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวคุณจะถูกขอแต่งงาน มั่นหมายแต่งงาน อืม แล้วก็มีน้องด้วยกัน เพราะคุณมีอะไรเพียบพร้อมในชีวิตของคุณแล้วนะคะ คุณไม่มีใครที่จะไม่รู้จักคุณและเขา การสนับสนุนรักคุณสุกงอมครั้งนี้ ถ้าคุณหลุดมือไป ถ้าช้าไม่ทำอะไรอะไรให้มั่นคง ขอให้ <laughs> เขากลัวเสียคุณไปจริงๆ พลังงานวันนี้แปดไม้เท้ามาขยายด้วยเดมเพสคุณค่ะ ดวงนารีอุปถัมภ์ <laughs> คุณจะได้เจอผู้หญิงที่ใจบุญใจดี มีเพียบพร้อมแล้วนะคะ คุณขา คุณผู้ชายค่ะ แล้วคุณผู้หญิงก็จะได้เจอคุณผู้ชายแบบ มีฐานะมั่นคงในด้านการงานของคุณ ทั้งรักทั้งหึง แบบรักที่บริสุทธิ์ คุณกับเขาอาจจะแบบ เป็นเดอะสตาร์ทั้งคู่นะคะเนาะ ส่งเสริมบุญส่งเสริมบารมีให้กัน ธรรมะจัดสรรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรการเริ่มต้นชีวิตชีวิตใหม่ ชีวิตมั่นคงในด้านความรัก รักที่บริสุทธิ์ รักไร้เงื่อนไข จริงๆวันนี้เขาเป็นคู่ของคุณ เขายิ่งคุณมี สิบแปดบวกสี่เหรียญ ยิ่งคุณแบบเข้าใจซึ่งกันและกัน เวลาคุณเจอกันคุณจะมีไฟเติมเต็มให้กันไม่น่าเบื่อประมาณนั้นนะคะ อยากจะมีการเซอร์ไพรส์คุณอยากจะซื้อของขวัญให้เขาหรือเขาซื้อของขวัญให้คุณ มีแผนมีเป้าหมายเนี่ย take action มาถึงคุณแล้วนะคะ คุณมีพลังดึงดูดกฎแรงดึงดูดคุณเนี่ยมีมากเสน่ห์ดึงดูด ดึงตาตึงใจของเขายิ่งแบบคลั่งไคล้ได้ปลื้มแบบหลงไหลคุณหลงไหลในความเสน่หาของคุณหลงไหลในความเป็นตัวตนของคุณ คุณเป็นแรงบันดาลใจให้เขาแบบมีชีวิตชีวาทำได้อะไรสิ่งหลายๆอย่างอ้าวโดนออกมาอีกแล้วตึง โอเค กำลังเดินทางมามอบความรักให้คุณ ถ้าคุณอายุแตกต่างกัน เขาจะเดินทางมากับการเงินของคุณ มามอบความรักให้คุณ เขาคนนี้เชื่อใจได้ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายหรือเพศที่สาม เชื่อใจได้ ชายรักชายหญิงรักหญิงก็ได้นะคะเนี่ย เพราะว่าตรงกันแบบ อืม แต่เป็นความรักที่มั่นคงรักแบบซื่อสัตย์ สุจริตประมาณนะ เป็นคนที่แบบไว้ใจได้ เป็นคนที่กตัญญู อืม ให้คุณบิดามารดาให้คุณพ่อแม่ประมาณนั้นนะคะ เขาหล่นออกมาเองนะคะ ตรงกับหัวข้อไหมคะคุณคะ อืม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะเนาะ มาลุ้นกันต่อ เนี่ยค่ะ การเปลี่ยนแปลง ฉับพลันฉับเร็วเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ อืม คิดมากคิดเยอะ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ เตรียมพร้อมมุ่งหน้ามุ่งตา เดินทางมาหาคุณจริงๆวันนี้ กลัวสูญเสียคุณไปจริงๆ ถ้าคนไหนได้ครอบครองคุณ มีเขาโชคดีมากนะคะเนาะ เป็น แต่คุณเป็นคนที่แบบรักใครรักจริง อย่างที่ว่านะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเลี้ยงเดี่ยว คุณได้จบอะไรสิ่งเดิมๆเก่าๆ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้โอกาสกับคนใหม่ๆ คนใหม่ๆอยากเข้าหาคุณเยอะแยะมากมาย ยิ่งคนไหนที่แบบ มีความรู้ มีความสัมพันธ์คบหาดูใจกัน เพิ่งจะเริ่มต้นคบคบหาดูใจกัน จะมีไฟมีแรงบันดาลใจพร้อมจะพุ่งชนพุ่งจีบพร้อมที่จะ เปิดเผยว่าเขารักคุณแบบ ล้นใจการ take action ครั้งนี้ ไม่ว่าสถานะอะไรการ take action ครั้งนี้คุณเป็น The Empress ของเขา การเดินทางแบบฉับพลันฉับเร็วการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีเกิดขึ้น ในชีวิต ชะตาคู่รักของคุณครั้งนี้ การ มั่นหมายแต่งงานการ มีบุตรประมาณนะคะ บทสรุปขอดูหน่อยนะคะ บทสรุปคุณและเขาจะยังไงได้แต่งงานจริงไหม The Star The Emperor ของคุณหนึ่ง ไม้เท้าหนึ่งถ้วย The Magician สองถ้วย บทสรุปคุณและเขาเร็วๆนี้ แนวโน้ม โอ้โห ราชินีถ้วยออกมาสองใบนะคะ คุณขาเป็นความรักที่มั่นคง เอาเป็นว่าคุณกับเขา รักบริสุทธิ์ เป็นพ่อเป็นแม่เป็นสามี โอ้โห ราชินีถ้วยราชินีเหรียญ ความมั่นคง ความรักครั้งนี้ คุณมีรักที่แบบมั่นคงให้กับ อื้อหือ เดี๋ยวให้ละแฟนคุณจะได้จดทะเบียน แล้วความร่ำรวยมั่งคั่งมาถึงคุณ กับเขาแล้วนะคะคุณค่ะ เก๋ไม่ห่วงแล้วนะคะ ชีวิตของคุณจะไม่ลำบากแล้วนะคะ The Empress ยังไงก็ The Empress คุณงามความดีของเรา ถึงเวลา เมื่อดวงคุณเปิด เมื่อถึงเวลาคนทุกคน ล้วนมีเวลาเป็นของของตัวเอง แต่วันนี้ไพ่พลังงานออกมาวันนี้เก๋ ว่าพลังงานของคุณชีวิตคุณจะไม่ลำบาก คุณมีเพียบพร้อม คุณเป็นกุลสตรีสูง เป็นแม่ที่แบบ ให้ความอบอุ่น เป็นสามีภรรยาที่ให้ความอบอุ่น ให้ความรักกับครอบครัว และเป็นคนที่ใจบุญใจดีชอบช่วยเหลือผู้คน เป็นความรักแบบผู้ใหญ่ ความมั่นคงในด้านการเงิน ครอบครัว เป็นเสาหลัก อืม The Empress กับราชินีเหรียญ คือคุณมีเพียบพร้อมไม่น่าละเขา เขาอยากได้คุณ มาเป็นเดมเพส เป็นเจ้าชายเจ้าหญิงของเขา คุณมีเพียบพร้อมจริงๆ มีแต่คนรักใคร่คุณส่วนมาก เพราะคุณปูพื้นฐานรากฐานของคุณแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็รักคุณ ศีลเสมอกันเท่านั้นที่จะเข้ามาถึงคุณได้ คุณไม่ได้ไปวิเศษวิโสกับกว่าใคร คนทุกคนมีดีทุกๆคน มีเกียรติมีศักดิ์ศรีทุกๆคน คนทุกคนเท่าเทียมกัน เพียงแต่บุญกรรมของแต่ละคนไม่เหมือนกันประมาณนั้นแหละค่ะ พลังงานของคุณวันนี้ทำดีก็ต้องได้ดี คิดดีพูดดีทำดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะมาอยู่ล้อมรอบตัวคุณเอง ประมาณนั้นแหละค่ะ คุณจะได้จดทะเบียนได้แต่งงานลงเอยกับใครสักคน ไพ่แบบไฮราแฟนออกมา อืม คนนี้เป็นคนที่แบบเป็นผู้ใหญ่ใจดีใจบุญจริงๆนะคะเนาะ มาดูกัน เมื่อเจอคุณเขาได้หลุดหลุดพ้นจากปล่อยวางปัญหาแฟนเก่าได้นะคะเนี่ยค่ะ คุณกับเขาเคมีตรงกัน แล้วก็เป็นรักใหม่ รักที่คุณรอคอย รักที่คุณปรารถนา ความรักครั้งนี้คุณจะได้ลงเอยกับใครสักคนถึงขั้นขอเป็นแฟนมั่นหมายแต่งงานถึงบั้นปลายชีวิต ขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกๆท่านค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ โชคดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ